คนเป็นแม่อย่างเรา พร้อมจะเสียสละเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับลูกได้เสมอ ส่งต่อความรักด้วยการเลี้ยงดู ได้เฝ้ามองเห็นเขาเติบโต ส่งต่อการศึกษา ส่งต่ออนาคตที่ดีให้กับเขา แต่ถ้าสิ่งที่เราส่งต่อ กลายเป็นโรคร้ายล่ะ
คุณแม่คะ สรุปผลการตรวจชิ้นเนื้อของคุณแม่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ เป็นชนิด Triple Negative เป็นระยะที่หนึ่งค่ะ แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่หมอกังวลนะคะ ผลเลือดการตรวจทางพันธุกรรมของคุณแม่มีการกลายพันธุ์ของยีนที่เรียกว่า บี อาร์ ซี เอ ซึ่งมีโอกาสจะส่งต่อไปที่ลูกได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ไม่คิดเลย ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวเรา
แต่คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ เนื่องจากมะเร็งเต้านมของคุณแม่เป็นระยะหนึ่ง ซึ่งเป็นระยะแรกเราค้นพบโรคได้เร็วค่ะ และอีกทั้งเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่พร้อมดูแลคุณแม่นะคะ ส่วนของลูกนะคะ เรามีคุณหมอพันธุกรรมที่จะให้รายละเอียดของการตรวจความผิดปกติของพันธุกรรมนะคะ ซึ่งก็จะมีข้อดีในการวางแผนการดูแลและป้องกันในระยะยาวค่ะ และเป้าหมายของเรานะคะคุณแม่ เราก็อยากให้คุณแม่และลูกสาวได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนเดิม หมอและทีมงานก็จะอยู่เคียงข้างคุณแม่ในทุกขั้นตอนและก็ตลอดไปค่ะคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ดีค่ะ แต่ว่าแอบกลัวนิดหน่อยค่ะคุณหมอ
คุณแม่ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าผลการตรวจก่อนการผ่าตัดของคุณแม่น่ะค่อนข้างปลอดภัยเลย การผ่าตัดที่เราจะทำในวันนี้นะคะ คุณแม่ก็คือการผ่าตัดแบบสงวนเต้านม เพราะว่าก้อนมะเร็งของคุณแม่ค่อนข้างเล็กมากเลย เราสามารถที่จะสงวนเต้านมคุณแม่ไว้ได้ ร่วมกับการหาต่อมน้ำเหลืองเซนติเนลนะคะ เพื่อลดการเลาะต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้เกินความจำเป็นค่ะ ส่วนเรื่องยีนกลายพันธุ์ยีน บี อาร์ ซี เอ นั้นที่มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งเต้านมอีกข้างหนึ่งหรือว่ามะเร็งรังไข่นะคะคุณแม่ เรามีทางเลือกของการติดตามหรือการผ่าตัดเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งนั้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรามีคุณหมอพันธุกรรมที่จะให้คำแนะนำคุณแม่อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะคุณแม่
สวัสดีครับคุณแม่ โอ้วันนี้ดูหน้าตาสดใสนะครับ วันนี้เราผ่าตัดกันเสร็จแล้ว ทางนี้จะดูแลต่อเนื่องให้เรื่องเกี่ยวกับการให้เคมีบำบัดนะครับ ของคุณแม่เนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ กลุ่มที่เป็น บี อาร์ ซี เอ เนี่ยเป็นบวก กลุ่มพวกนี้ดีหน่อย เพราะว่าจะตอบสนองดีต่อยาเคมีบำบัด โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มแพลตินัม แล้วก็ถ้าดูแล้วมันเหมาะสมนะครับ หมอจะเสริมยามุ่งเป้ากลุ่ม PARP inhibitor เข้าไปนะครับ จะได้คุมตัวมะเร็งและลดโอกาสที่มะเร็งมันจะกลับเป็นซ้ำได้ดีขึ้นนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
สำหรับผลการตรวจของคุณภาสิตานะครับ ว่ามีผลพันธุกรรมแบบเดียวกับคุณแม่หรือเปล่า ผลออกมาแล้วนะครับ การรักษามะเร็งระยะต้นของคุณแม่ ผลการตรวจเราไม่พบการกลายพันธุ์แบบในคุณแม่นะครับ เราหวังผลการรักษาหายขาดเลยนะครับ แต่ว่าการดูแลต่อเนื่องในระยะยาวเนี่ยยังเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เพราะว่าเรายังมีความเสี่ยงในการกลับมาเป็นมะเร็งเต้านมซ้ำในเต้านมอีกข้างหนึ่งรวมถึงเต้านมข้างเดิมก็เป็นไปได้ครับ เรามาดูแลด้วยกันนะครับ แต่ความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมยังมีอยู่นะครับ ยังไงยังแนะนำการแมมโมแกรมประจำปีนะครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะคุณหมอ
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
นี่สินะที่คุณหมอหมายถึง สู้เคียงข้างกัน ส่งต่อพลังให้กันและกัน
การตรวจยีนของมะเร็งเต้านมหรือ genetic testing ของมะเร็งเต้านมมีความสำคัญอย่างไร มีความสำคัญมากครับ ตรวจแล้วถ้าเรามีความผิดปกติของยีนมะเร็งเต้านมเนี่ยซึ่งเราจะเรียกว่ายีนความผิดปกติของยีน บี อาร์ ซี เอ วัน หรือ บี อาร์ ซี เอ ทู เนี่ยแสดงว่าถ้าเรามียีนนี้ผิดปกติทั้งชีวิตของเราเนี่ยจะมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านม และที่สำคัญคือนอกจากเป็นมะเร็งเต้านมแล้วทั้งชีวิตของเราก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งรังไข่สำหรับความพร้อมของโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะครับในการรักษาโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ก็จะมีการรักษาที่เราเรียกว่าเฉพาะเจาะจงหรือมุ่งเป้านะครับก็จะเริ่มตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยทางโรงพยาบาลไทยนครินทร์ก็จะมีการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องที่เรียกว่าแมมโมแกรมที่เป็น digital mammography ก็คือเครื่องตรวจแมมโมแกรมแบบสามมิติรวมทั้งเครื่องอัลตราซาวด์ที่ทันสมัย และสำหรับในรอยโรคที่มีขนาดเล็กทางไทยนครินทร์ก็จะมีการเจาะรอยโรคของมะเร็งเต้านมที่เป็นหินปูนขนาดเล็กด้วยเครื่องเจาะที่เรียกว่า Stereotactic Core Needle Biopsy ซึ่งจะสามารถวินิจฉัยมะเร็งเต้านมระยะแรกเริ่มได้อย่างดี ในความผิดปกติต่างๆของมะเร็งเต้านมเนี่ยจะมีอันหนึ่งที่มีความสำคัญคือความผิดปกติทางพันธุกรรม ทางไทยนครินทร์เนี่ยก็จะมีทางด้านแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านพันธุกรรมมะเร็งวิทยาของเต้านมคอยให้คำปรึกษาคอยให้การตรวจวินิจฉัยว่าเราจะมีความผิดปกติทางพันธุกรรมไหมที่สำคัญคือเมื่อเราพบความผิดปกติทางพันธุกรรมแล้วการรักษาต่อไปคือทางด้านการผ่าตัด การผ่าตัดของคนไข้ที่มีความผิดปกติของมะเร็งเต้านมที่เป็นพันธุกรรมอาจจะต้องทำการผ่าตัดเต้านมออกทั้งสองข้างซึ่งทางเรามีทีมของแพทย์ผ่าตัดผู้เชี่ยวชาญซึ่งปกติแล้วคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมจะมีอายุน้อยการตัดเต้านมออกทั้งสองข้างจะทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจดำรงชีวิตอยู่ในสังคมด้วยความยากลำบากเราสามารถทำเสริมสร้างเต้านมใหม่ให้ทันทีโดยการใช้ถุงเต้านมเทียมหรือที่เรียกว่าซิลิโคนหรืออาจจะใช้เนื้อเยื่อตัวเองอาจจะเป็นเนื้อเยื่อทางท้องขึ้นมาเสริมสร้างเต้านมบริเวณหน้าอกหรือเนื้อเยื่อทางหลังหรือร่วมกับซิลิโคนและที่สำคัญคือถ้าในกรณีที่ต้องใช้รังสีรักษาร่วมด้วยทางด้านไทยนครินทร์จะมีเครื่องฉายรังสีรักษาที่มีความเฉพาะเจาะจงในการฉายรังสีซึ่งมีความผลข้างเคียงต่ออวัยวะภายใน น้อยนะครับดังนั้นเมื่อพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่าการรักษาสาขาเพื่อที่จะเป็นความพร้อมในการรักษามะเร็งเต้านมแบบเฉพาะเจาะจงและมุ่งเป้าครับ
ขอบคุณทุกคนที่ศูนย์รักษามะเร็งมุ่งเป้าเฉพาะบุคคลไทยนครินทร์ คอยอยู่เคียงข้าง ส่งต่อความหวัง ส่งต่อพลังให้กันและกัน Gene Based Personalized Care